มีคำเป็นร้อยนะ
เขาได้ยินหมดแล้วนะ
มีคำเป็นร้อยสายนะครับ
อ่ะ
อ้าวถอดเสื้อใช่ไหมถอดเสื้อ
อ่ะ ได้ยินไหมเขาพูดว่าอะไรอ่ะไหนลองบอกสิ
ผมได้ยินคร่าวๆว่าถอดเสื้ออะไร
แจกแจกมาถอดเสื้อ
โอ้โหอากาศหนาวอย่างนี้
จะถอดดีเหรอ
ถอดจะ แจกเสื้อ
อ๋อแจกเสื้อ
อืมนี่แจกเสื้อนะฮะ Power Pad ตัวนี้จะถูกใส่อยู่ใน สิ่งสมมุติ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
วันจันทร์นี้เห็นแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะ Perf- performance อะไรนะ
เขาเรียกว่า official performance
โอ้โหเรียกยาก อ่า
อืม
นี่นะฮะแจกเสื้อแล้วจะแจกยังไงอ่ะ
อืม
เออแต่แจกยังไงนี่ยากอะเนี่ย
ถามคำถามอะไรสักอย่างที่ตอบยากๆอ่ะอืม
ถามคำถามเหรอ อืม
เกมต้องมีเกมแล้วแหละ
ต้องมีเกม
อืม
ครับ
ต้องมีเกมแล้ว
คำถามที่ตอบยากๆอ่ะ
เอาง่ายๆก็แล้วกันเอาลองถามคำถามง่ายๆวันนี้เราปลูกกุหลาบไปทั้งหมดกี่ต้นครับ
เอา ง่ายๆเลยเหรอ อ่า
โอ้โห
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก
อืม
เอา
เอายังไงดีอ่ะเสื้อตัวนี้
แดดดี้คิดเกมสิ
โอ้โห
หรือต้องมีกติกาอะไรไหม
ไม่ใช่ทางนี้เลยอ่ะ
หรอ
อืม
โยนไม่ได้หรอก
โยนแล้วก็ตะครุบกันใครชนะได้อะไรเงี้ยโอ้
เดี๋ยวบางคนก็ได้แขนบางคนก็ได้
อืม
ตัว
เอาจำนวนดีกว่า
ยังไง
จำนวนเพลงที่เราจะเล่นวันนี้
เออกี่เพลง
อ๋อ
ไม่รวมเอาโทร กี่เพลงที่เราเตรียมมาวันนี้
อ่า
อ่าฮ่าง่ายดีง่ายดี
ไม่ยากไม่ยาก
เดี๋ยวก่อนของหงายดูก่อนขอดูคำตอบนะ
ไม่ยากเลย
ใครตอบถูกเดินมาเอาไปเลยครับหน้าเวที
อ๋อ ก็เออตัวละสามร้อยเก้าสิบคือคือใครถ้าแบบขี้เกียจเล่นเกมแบบแบบเหนื่อยเออฉันไม่อยากใช้สมองวันนี้
นี่
ฉันอยากจะมาพักผ่อนมาชิวๆมาเขาใหญ่ก็ไม่อยากจะคิดอะไร
นี่เขาอุตส่าห์คิดเกมให้เล่นนี่เธอไปทางลัดเลย
เออ อืม
ยอมเอาเงินฟาดใช่ไหม
อืม อืม คือไม่อยากคิดมากก็สามร้อยเก้าสิบบาท <laughs> ครับผมมีขายนะฮะทางบูธนะฮะสามร้อยเก้าสิบบาท มีไซส์ให้เลือกนะครับไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มีไหมอ่าอยู่ตรงนู้นนะฮะตรงบูธนะฮะที่พี่ทศส่องไฟอยู่นะฮะ
เอา
สามร้อยเก้าสิบบาท นะครับผม
เอา นั่นพี่ทศยังไม่ไปนอนอีกนะครับ
ยังฮะยัง น่าจะดึกคืนนี้น่าจะดึก
อ๋อ
ส่วนตัวเนี้ยแจกฟรี
อ่า
อ่า
จำนวนเพลงเนี่ยผมว่าดีแล้วเพราะว่าตัวเลขเนี่ยดี
โอเค
เป็นตัวเลขที่ ผูกพันกับ Power Pat มาก
โอ้ย
อืม
แจกยังไงอะเนี่ย
เอาคนไหนเดินมาก่อนนะยี่สิบสองอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันง่ายไปให้เขาเดินมา
เอาเหรอ
มันง่ายไปอ่ะ
มันมัน
ง่ายไปเหรอ
มันหน้าเวทีเขาก็ได้สิ
อืม อืม
เออว่ะ
เอางี้ดีกว่า
เอาไงอ่ะ
ตัวเลขท้ายบัตรประชาชนของใครลงท้ายด้วยสองสองเดินมาเอาเลยครับ
โอ้โหนี่ยากนะเนี่ย
โอ้
ให้เช็คก่อนให้เช็คก่อนได้
โหยากนะเนี่ย
เขาจะมีไหมเนี่ย
เอาตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวมา
อ่ะป๋าเดี๋ยวป๋ามารอรับคำตอบหน้าเวที
อ่า
อ่ะ
บัตรประชาชนแม่นี่มันไม่มีใครลงท้ายด้วยสองสองจริงเหรอเนี่ย
โอ้โหยาก
อ่ะ แดดดี้ว่าไง
โอ้โห
นี่เราผ่านไปสองเกมแล้วนะเขาก็ยัง
อืมเจี๊ยบเจี๊ยบมีคอมเมนต์อะไรไหมเนี่ย
มันต้อง เออเจี๊ยบชอบมีเกมอะไรที่เราคิดไม่ถึงนะเจี๊ยบขอหน่อย
เออ เจี๊ยบขอสักนิดหนึ่ง
เอาเกมมาทุกคนที่แบบว่าฟังแล้วต้องหงายท้องอ่ะ
อืม โอ้โหยากอ่ะการจะได้เสื้อตัวนี้มันยากมาก
ไหนมีลายเซ็นไหมครับ
อืมไม่มี
หรอ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นให้นะเดี๋ยวตอนตอนเลิกเลย เออ
เลขบัตรอะไร เอาเลขบัตรเข้างานก็ได้ครับ
มีเหรอมีมีเขามีรันเลขไหมไม่มีด้วย
ใคร ไม่มีรันเลขด้วย
อ๋อไม่มีไม่มี
เราจะทำไงให้มัน relate กับสองสองได้วะเนี่ย
เออ
ทำไมมันยากเลยกัน
อืม
อายุยี่สิบสอง
โอ้ยเหรอ
ต้องต้องเกิดปีไหนอะอายุยี่สิบสอง
อืมคิดไม่ทันด้วย
อ่า
จริงจริงหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ไม่รู้แล้วใครหลอกใครจริง ครับ อ่ะใครเกิดวันที่ยี่สิบสองครับ
อ่ะ อ่าวันเกิดดีกว่า
อ่า
อ่ามา
มา
อ่ะ
เอ้าสองคนเลยเหรอยี่สิบสองจริงปะเนี่ย
เอา
เป่ายิงฉุบมา
มามาป่ายิงฉุบเลยเอาบัตรประชาชนมาเดี๋ยวป๋าเป็นกรรมการ
เดี๋ยว
มา ป๋าดูตรวจบัตรน้องด้วยนะครับ
เราต้องโอน้อยออกก่อนข้างหน้า
อ่าป๋าตรวจบัตรน้องก่อนแล้วก็
เช็คบัตรเอาขอไฟฉายนะครับขอไฟฉายหน่อย อ่ะป๋าตรวจครับ ป๋าเป็นแผนกเช็คของนะ
โอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ไหมถูกต้องไหมอ่าถูกต้องสองคนแล้วอ่าป๋าเช็ค
เช็คก่อนก่อนที่จะน้อยออกนะครับ ไม่ได้นี่กติกาเขาเคาะแล้วเขาเคาะแล้ว
ตรงหมดใช่ไหมโอ้ยแล้วสี่คนทำยังไงเป็นโอนอยอกเหรอโอนเออเออออกเอออก
โอน้อยออก เอากล้องกล้องจับเลยครับห้ามโกงกันโอน้อยออกเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเอาล้อมวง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 แล้วโอน้อยออกกัน
โอนอยออกโอนอยออก
ใครออก
อ่ะนับอ่ะนับ
นะครับ เอาโอน้อยออกเอาใครออกกลับไปนั่งที่เลยนะครับกลับไปนั่งที่เลยนะฮะ
อ่า
ยินดีด้วยครับคุณไม่ได้เสื้อวันนี้นะครับเอาเหลืออีกสามคน โอน้อยออก เอากลับนั่งที่ครับ ส่วนอีกสองคนที่เหลือนะครับเราจะไม่ให้เป่ายิงฉุบกันฮะเราจะให้ตบกัน
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
<laughs> หยอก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 
ไม่เอาอืมไปชุบ
ให้เป่ายิงฉุบกัน
ชนะได้หรือแพ้ได้เอางี้ตั้งแต่ต้องกำหนดก่อน
คุณกำหนดเลยดีกว่า ส่วนใหญ่เราจะคาดหวังกับคนชนะใช่ไหม
โอ้ย เออเอาคนแพ้ดีกว่าไหม
แต่อ่าแต่คราวนี้ใช่ เพราะเราไม่อยากให้คนแพ้เขาดูแลตัวเองนะฮะเราต้อง
อืม
เอาเอาคนแพ้ ขอสามเป้าพอสามเป้าใครแพ้เอาไปเลยสามเป้าคือ คือสามครั้งอ่ะสามครั้งใครชนะ อ่าสองในสาม
อ่าสองในสาม
อ้าว เป่ายิงชุบ อ่า
อ่า
หนึ่งต่อศูนย์
อ่าแพ้นะคนแพ้นะคนแพ้ได้หนึ่งแต้มนะ
อ่าแพ้อ่ะ อีกทีอ่ะเป่ายิงชุบ
อ้าว อ่าเสมอ
อ่าเป่ายิงชุบ
เสมออ้าว
เสมอเหรอ อ่ะตัดสินนะครับ
เออไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเมื่อกี้เขาชนกันพี่เขายังนำอยู่
เจี๊ยบ อ๋อยังนำอยู่
อ่ะยังนำอยู่ยังนำอยู่
เจี๊ยบรัวกองตื่นเต้นหน่อยดิ เป่ายิงชุบ
อ้าว เสมอแล้วเสมอจริงแล้ว
เดี๋ยวนี่ขนาดเป่ายิงฉุบในเกมยังจบยากเหรอวะเนี่ยทำไมเสื้อมันได้ยากได้เย็นขนาดนี้
ยาก ยากมาก อ่ะตัดสินแล้วล่ะ แพ้ชนะมา
อ่ะรอบสุดท้ายเจี๊ยบขอกองระทึกระทึกหน่อย เป่ายิงชุบ
อ้าว
ใครแพ้ใครแพ้
นี่
ยินดีกับผู้แพ้ด้วยนะครับวันนี้คุณไม่ต้องกลับบ้านมือเปล่านะฮะ เพราะคุณชนะแล้วคุณก็ได้ที่หนึ่งไปแล้วไงคุณภูมิใจแล้วนะฮะ เราเอาเสื้อให้คนแพ้ไป
เดี๋ยวช่วงท้ายนะฮะช่วงท้าย ก่อนที่ จะเลิกเดี๋ยวเราจะมี ให้ทุกคนขึ้นมา รับ
รับเลยครับ
คงไม่ใช่เงินหรอกครับผม
มารับเลยรับพร
รับลายเซ็นแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะฮะเดี๋ยวจะมากันทีละคนเลยเนี่ยเดินมาจากฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่งอ่ะแล้วก็ลงอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ ครับ โอ้ยเวียนซ้าย
นี่โธ่
คุณพูดยังไง
เออนั่นแหละแล้วก็ เสื้อตัวเมื่อกี้นะฮะก็มาให้เราเซ็นได้เราเตรียมปากกาอะไรมาเรียบร้อยสำหรับใครที่ได้เสื้อและพร้อมได้เซ็นแล้วอยากจะให้ระบุชื่อ
มารับลายเซ็นด้วย
ก็เดี๋ยวตอนนั้นเลยนะแล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับก็จะให้ทั่วถึงกันทุกคนเลยนะวันนี้ถือว่าเป็นความทรงจำดีๆแล้วก็เป็นที่
ระลึกอะไรนะ
ระลึก ระลึกไม่ไม่ไม่ระทึกไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ระลึก แล้วก็เดี๋ยวหลังจากวงเราเนี่ยจะบอกว่ามีศิลปินยังรอต่ออีกหลายคิวมากนะครับอย่าเพิ่งรีบไปไหนกันเดี๋ยวเราก็จะ
อย่าเพิ่งรีบกลับนะ
เดี๋ยวเราก็จะรอดูอยู่ด้วยนะครับทั้งวง Seven Day Crazy ทั้งวง
บาบาเรียน
Barbarian อะไร
เยอะมากเลย
โอ้เยอะมากนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูเอาน้องตู้
น้องตู้เพลงน้องยีน
เพลง
เพลงน้องยีน
แล้วก็ใครหิวก็ฟู้ดทรัคนะมีหลายอย่างเลย
ครับ
ใช่
นะครับผม
แล้วใครหิวอีกก็อย่าลืมอุดหนุนเห็ดเท็ดดี้ด้วย
เอฟเ
อ่าขาดไม่ได้ ก็เคี้ยวไปดูคอนเสิร์ตไปเพลินๆนะครับผม โอ้มี เอฟ ซี ตัวน้อยด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผม